ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມາພົບກັບจ้าจ๋าในຊ່ອງจ้าจ๋าสาวลาว <laughs> พามาจำอีกแล้วเนาะ วันนี้จ้าจ๋ามีแขกพิเศษนะทุกคนเนาะนี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งแขกพิเศษเลยวันนี้มีแขกพิเศษที่มายามเขาเนาะ
มาเยี่ยมยาม <laughs> นี่
อีจ้า
จ๊ะเอ๋ สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องจ้าจ้าสาวลาวเนาะแต่ว่าน้องแฟดมาอยู่กับน้องจ๋าเนาะทุกคนเนื่องในโอกาสมีธุระอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะ
แนะนำตัวนี่เป็นน้องบอมหรือว่าน้องยูเนาะ
<laughs> น้องอยู่วะซาน <laughs> น้องบอมเนาะทุกคน
น้องบอมเนาะทุกคนเนาะนี่มื้อนี้น้องบอมมากับอ่าคัมพีเนาะทุกคนเนาะ
<laughs> ไอพีแมน
เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็สิพาน้องบอมไปเฮ็ดภารกิจอีกให้สำเร็จเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิสำเร็จหรือว่าสิได้ให้กลับบ้าน
แมน
<laughs>
ต้องรอติดตามเนาะทุกคน
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอันหยังก็โควิดด้วยเนาะทุกคนเนาะ
โควิดระบาดแฮงแมน
โดย
บ่
บ่ฮู้ว่าเฮาสิแล้วไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่แล้วเนาะ
ได้ยิน แม่นได้ยินเขาว่าหลายๆคนบางคนก็บ่ได้อั่นบางคนก็ว่าว่าสิล็อกดาวน์เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิล็อกดาวน์แท้บ่ลองลองลองอยู่เบิ่งก่อนเนาะ
เดี๋ยว โดย
<laughs> คันล็อกดาวน์ก็อยู่นี่เลย
ไว้บ่มีข้าวเลี้ยง <laughs> ว่าหยอกเนาะซื้อมี่มาไว้ต้มกิน แล้วมื้อนี้
<laughs> ซื้อไข่เด้
โดย แล้วมื้อนี้จะจ๋าสิเฮ็ดเมนูพิเศษเนาะก็คือ อะไร
เอ็นเอ็นหยังคือน้องแฟดกิน
ปิ้งเป็ดเนาะทุกคนเนาะ
โอ้เป็ดกับเป็ดน้องแฟดเอามาเนาะ
<laughs> เป็ดแม่อำฝากมาแต่ลองซานเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเฮาสิไปแต่แต่งกินเลยเนาะแต่ว่าคัมภีร์คัมภีร์อยู่ไส
แม่น ไอพีอยู่ห้องเนาะทุกคน
คัมภีร์นอนเนาะเดี๋ยวซองน้องเอื้อยเฮาสิไปเฮ็ดปิ้งเป็ดเมนูปิ้งเป็ดกินเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้
แม่น
แต่ว่าผู้ใดสิเป็นแม่ครัวล่ะบัดนี้
กะเจ้าของเจ้าของห้องแล้วเนาะเป็นแม่ครัว
เจ้าของหอเจ้าของห้อง
คน <laughs> เจ้าของห้องนะ คนที่มาเยี่ยมยามก็จะเป็นแขกเนาะ <laughs> อืม
เนาะ เอาจังซี่ซะมา หนึ่งมือสองมือ สมมุติว่ามาสามมือเนาะเป็นแขกแต่ว่าไกลนั้นไปได้เฮ็ดได้
โอเคโอเคเออโอเคโอเคเอามา
<laughs> โอเคเดี๋ยว โดย
ฮะ
เดี๋ยวให้บอมบอมเว้าก่อนกันได้เนาะ
เฮาเฮาสิมาบ่ฮอดสามมื้อดอกเนาะสะเดี๋ยวนี้ก็กินข้าวแล้วเฮาก็สิเมื่อเลยเพราะว่า
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราสิไปห้องครัวเลยนะทุกคนเนาะไป
เนาะทุกคนตอนนี้บ่ฮู้ว่าจ้าจ๋าสิพาน้องบอมไปไสเนาะเอาเอาอยู่นี่มา
ไอ้มีดอกอัน
เอาอันนี้เพิ่นบอกว่าอันนี้คือว่ามันดอกอินซันมันดอกอันซัน
อืม
เพิ่นบอกว่าอันนี้คือว่าเก็บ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 
บ่เพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นบ่เฮ็ด
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นจึงบ่เว้าคันเพิ่นเห็นไหมหั่น
เพิ่นเห็นเพิ่น
ให้บ่บ่พ่อว่าเราเราจะเอาไปทำอะไรกินบอกก่อน
เดี๋ยวรอดูนะคะ
อ้าวรอดูเอาเนาะ
รอดูนะคะ
เดี๋ยวรอดูอุ้ยเป็นลายเนาะอันนี้ว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่เห็น รีบเอารีบเอา
บ๊ายบายบอมเลยไปเรื่องบอม
เป็นคนที่รักได้นี่โอ้ ทำไมเราเป็นคนแบบนี้นะพี่จ๋า
คอเด้อเด้อ
อย่าว่าเขารักเด้อเขาข้อแล้วเพิ่นบ่เห็น
อุ๊บคอน้ำต้นหมดแล้ว
อ่ะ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 มามาสิยื้อให้มามามาโอ้ยสั่น
ให้น้องบอมเก็บ
เก็บอยู่สั้นพี่น้องเนาะ
บอมอันดอกบางงามบ่เอา
มีวงบ่
บ่รู้
ลืมอีกแล้ว หมดแล้วสิ
เด้ อุ้ยเฮีย
สมมติว่าได้
ดุบ
ไปคนมาละไป <laughs> เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิกลับแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ นี่เนาะทุกคนเนาะ
<laughs> นี่
นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่าจะจ๋าสิเฮ็ดหยังกิน
คิว
ไป เดี๋ยวไปเลย นี่เนาะ
นี่เนาะทุกคน เราก็ไปเก็บดอกอัญชันมาสองรอบ <laughs> ได้สำนี้เนาะเดี๋ยวเราก็สิมาต้มเห็นปะเราเบิ่งคลิปเนี่ยต้มเรามาล้างก่อนแล้วเราก็ไปต้มแล้ว
เฮ็ดครั้งแรกเด้อทุกคนเด้อ
แม่น
ยังบ่เคยเฮ็ดข้าวดอกอัญชันเนาะ
ก็เดี๋ยวเจ้าก็เคยกินมาละ <laughs> อยากจะลองด้วยกัน
เราจะลอง ซิมไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ
คิดว่าเออจ่าเฮ็ดมาก่อนแล้วเนาะที่จริงมันเราต้องลองนำกัน
บอ เขาจะว่าให้เอาอันนี้ออกเนาะเพราะว่าบ่ให้มันคิวว่าซ่าน
ก่อน เอาเอา
อืม
เอากั้นกั้นเขียวมันออก เดี๋ยวเราก็สิมารอเบิ่งนะทุกคนว่ามันจะออกสีออกมาจะเป็นแบบใด
จะได้กินวะนี่
เดี๋ยวเราก็จะล้างจอกช่วยเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเรามาบ้านเขาก็ไม่นิ่งดูดายฉันใด
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
<laughs> พอสามวันไปเราก็ต้องนอนเหมือนเดิม <laughs> เว้าหยอกเนาะเดี๋ยวเราก็สิล้างจอกช่วยเพิ่นก่อน เพราะว่า
ช่วยเพิ่น
หาช่วยเจ้าหั่นแหละ
กินน้ำกันกันล้างน้ำกันสวยเพิ่น วายวาย
<laughs> มื้อนี้เราสิเอ็ดเราสิเอ็ดอะไรกิน
สิเฮ็ดปิ้งเป็ดจังวะ
เอ็ดจะปิ้งเป็ดว่ะ
เจ้า
โอ้
ตำหุ่งนำวะ
เออตำบักหุ่งเด้ ช่วงนี้เขากินตำบักหุ่งทุกทุกมื้อเนาะ <laughs> ทุกคาบซะ
เอาไว้มื้ออื่นเราจึงค่อยเปลี่ยนเมนู
อืม
อู้มื้ออื่นเอ้ยขายเลขอีบอมสิได้อัน ไว้แต่งกินหาเอ้ย
เราก็สิไปค่ายเจ้า
บ่ให้แต่งกินสิได้ปั่น
โอ้
ยานได้ปั่น
<laughs> บ่เอานำนะสิไปเฮียนค่ายนะ
อันนะแล้วก็ไปจังสิฮู้ว่าฮ้อนบ่
อืม ไปจักโมงไปนาง
ประมาณ สี่โมงกับสามโมงปลายก็ไปแล้วสี่โมงนั่ง
อืม
เบิ่งคันว่าฟ้าบ่ฮ้อนก็นั่งไหวคันฟ้าฮ้อนแล้วก็นั่งนั่ง
มึง อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็
อุ้ยออกซี่เลยเห็นบ่
ล้างลายพุตตี้ออกสีหั่น
นั่งน้ำเดียวพอ
เมื่อกี้นี้เขาอันมาอันอันนั้นเขาไปแซ่น้ำเออจ๋า
โอ้โอ้โอ้จริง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 ด้วยจริงด้วย
เน่ ป้าคันทำอีกก็เอ็ดสุดผิดละเขาปิดก่อนทันมาได้แซ่น้ำตัวเองเลยแซ่ว่าซั่น
จริงด้วย จริงด้วยจริงด้วย
ที่จริงมันปิดก่อนก็จึงไปล้าง
จริงด้วยจริงด้วย
อืม
สลืม
อืม
เอาน้ำใส่นะคะ โอ้สปอร์ตแล้วมันจากไอ้ นักสิบหาย
คนกับตุกน้ำซ้ำกันเลยเนาะ <laughs> เอาใส่น้ำได้ปะของเขา
จะมีพอเนาะ ใส่น้ำน้อยวะ
เอาปกติจะใส่จักอันเท่าเดิม โอ้ต้มรสคันมันเลือดจึงอันนั้นมันย่านแต่มันบ่เป็นสีเลยน้ำลายมันนั้น
แล้วแต่
โอ้โหทุกคนเป็นสีนี้เนาะ
ทุกคนเนาะแล้วเนาะ
แม่ง
แม่โอ้โหหุงข้าวดอกอัญชันเคยกินแล้ววะบ่เคยแม่นบ่แหน่เดี๋ยวสิลองกินนำกันเดี๋ยวมาเบิ่งตอนบาดเฮาสิสุกเนาะ
เสียบ เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นกล่องที่แม่อ่ำฝากมาให้จ้าจ๋าเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าฝากมาเมื่อวันที่
แม่ อู้ยุง
ตุ๊บยุงบางยังไง
อะไรอีก
ฝากมาเมื่อวันที่สามสิบเนาะ
แม่น
สามสิบสามสิบเอ็ดมื้อนี้วันที่หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
วันที่หนึ่ง
ฝากมาได้ประมาณสามมื้อจึงมาฮอดเนาะทุกคนปกติสิมาฮอดไวกว่านี้เนาะอ่าบ่ทำอินท่านแม่นบ่ฮู้ว่าน้องบอมกับอ่าคัมภีร์สิมาเวียงจันทน์เนาะแล้วแม่อ่ำพันไปฝากให้จ้าจ๋าอยู่ที่ขนส่งเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามาฮอดซ่าก็น้องบอมอีกอ่าเดี๋ยวแกะเลยแกะเลยแกะเลย
สิแกะได้นะทุกคนเนาะ
อืมปาดปาด
<laughs> โอ้ตัวยุงไล่เนาะ
ฮอนเนาะฮอนมีรู้สึกว่าฮอนหลาย
นี่
แก๊สดีโดค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นแก๊สดีโดโอ้โหมีเครื่องเยอะมากเบิ่งเบิ่งท่าจะว่ามืดสกอตอันนึงเอ่ยติดอันนี้คือเจ้า
แกะ ติดนะ
สมมติ
แกะเลยแกะเลย
อ่ามาดูกันเลย
แกะ
จะมีอะไรนะน้องบอมไม่ได้เฮ็ดคลิปเนาะตอนฝากคืออาจารย์มันเบิ่งที่ซองจ้าจาเลยเด้อคุณอ๋อมีแต่แก๊สมีแก๊สดีโดอ๋ออันนี้จะเป็นจะว่าออกจาว
อันนี้หัวคิงคือ
<laughs> เมื่อกี้เกิดจะออกจาว
หัวสีไข่เนาะทุกคนหัวคิงคือ
<laughs> สีไข่ ป้า
ภาษาบ้านเราหัวคิงคือ
อันนี้เป็นฟอร์มเอกสารของน้องบอม
อันนี้เอกสาร เอกสารของน้องบอมเนาะทุกคนเนาะ
แม่นแต่ว่าผลมาก่อนเอกสารยังไม่มาฮอดอ๋ออันนี้อันนี้แม่นเด็ก
อืม อันนี้แม่น
โอ้อันนี้เป็นเครื่อง
ทักทายซองจากจ่าสาวลาว
อันนี้เป็นเครื่อง
กราบสวัสดีกราบสบีดาย
เลื่อมขนาดนะพะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่อย่างอันนี้อันนี้อันนี้ไม่อย่าง
มาเบิ่งของซ้อนนำกันเนาะ
อันนี้ไม่อย่าง
อันนี้เอออันนี้แกะไหม
อันนี้วะไอเดี๋ยวแกะแกะไอเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้
อันนี้อันนี้คือนี่โอ้โห
อันนี้คือ
ปลาละนะคะ
ปลาแดก
บ่แม่นปลาเอือบ
ปลาเด็กปลาเด็กเออ
ปลาเอือบ
ปลาเอือบ
ปลาเอือกปลาเอือก
เบิ่ง มึงดูตัวใดเนาะอ่าจะมีของฝากที่แม่อำฝากต่อเลยเนาะมันเป็นตัวนี้หรอ
ฝั่งดู
เอ้าผู้ใดเป็นคนฝากบ่ฮู้เรื่องวะ
เต้ผู้ฝากจ้าฟังดูจะมีอย่างเสียงคือกันได้วันนี้
พี่ตัวใดพี่ <laughs>
มันฝากหยังก่อน
เอ้ยคิดว่าตัวนี้ของเอ้ย
อืมต้องบางบางเทื่อ
บ่วะ
อีแม่มีอยู่นี่มีจะมีปลามีอันตัวนุ่งแพงนะ
บ่แม่นตัวนี้ของเอ้ยวะ
จาก
อีแม่ว่าแพ็คดีตัวเดียวก็แพ็คดีหมด
โทรถามบอกโทรถามมึงก่อน
เอา โทรถามก่อนเนาะโทรถาม
เพื่อความปลอดภัย
พี่ไปเอาโทรศัพท์มา
เพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวให้อันน้องบอมโทรถามก่อนเนาะทุกคนเนาะอืมลองเบิ่ง
คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แม่ฝากให้ตัว
พี่ ตัวเด้อ สมบอก
กูเป็นคนแพ็ค
ไม่หรอข้าวนะ
อ่ะสแกนหน้าค่ะ
อ้าวโทรศัพท์อะไรวะ
โทรศัพท์ของมีเงิน โทรวิดีโอคอลเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เบิ่ง
เดี๋ยว
มันมีปลาเอือบนี่
อันนี้ปลาเอือบ สี่ห้าตอนนี่แหละ
ดูสิครับบ่ ทุกคนเนาะ โทรหาน้องยูอยู่อาจับบอม
หน้าตา
ซื้อเจ็ดสี่กับเจ็ดห้า
อืมนี่โอเค
บอมทึกเลข
อืมไปดิ
เอาถึกเลข
อีบอมทึกเลขก่อ
เขาเจ้าไม่ได้ไปแปลงไงวะ
ฮัลโหลเอออันนมอีแม่แด้
เอาเป็นลูกค้าหลายว่าเขาบอกเขาจะเช่า อืม
อ้าว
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 แต่ว่าเขาจัดเขาจัดได้ดีให้
อ่ะถามก็ดูถามก็ดูอีพ่ออยู่หันบ่
ต้องเลือกตามคิวตามคิวตัวตัวม่วงเขา
นี่น่ะ นี่น่ะ
อืม
ได้เครื่อง
แก๊สตัวใดฝากให้เอื้อย
ได้เครื่องมาน่ะบ่ฮู้ว่าแก๊สตัวเดิมมันแก๊สของผู้เดิม
งั้นเขาจัดอันคิวกันนะมันมีหลายคิวกันนะ แต่ว่ายังเป็นมืออื่นนะเป็นยังเป็นมืออื่นอยู่เลย
แก๊สตัวนี้ของเพิ่น หน่อยอืม
อืมเบิ่งฟัง ฟังฟังมืออื่นเนาะเออเบิ่งมืออื่นเนาะเบิ่งฟังฟังจะได้
<laughs> เออตัวนี้เนาะ
โอเค
เออดี
มันมีสองกล่อง
มันมีสองกล้องนี่ เออใครออกมาแล้วมีกล้อง เออมีกล้องนั้นกับกล้องใหญ่นี่นะนี่
อันนี้เป็นกล้องน้อย
ฮะ
มา แกะนะคะ
ไปอยู่ค่ะ
ห้องนี่ก็อันตรายอยู่เนาะขี้เหงื่อ
Yeah.
แน่ใจอยู่ก็ เชื่อใจบ่ได้นะน้องอยู่นี่ นี่ โอ้ยแม่นอยู่อ่ะ โอ้แมนอยู่โอ้
แม่นแม่น <laughs> ถึกถึกเนาะ
ปลา
นี่
นี่
มักเผ็ดอันนี้
โอ้น้องไม่สม
หน่อไม้ส้มเนาะทุกคนเนาะ
อ่ะสองตุกเราจะใส่ตุกก่อน
อันนี้ก็หน่อไม้ส้ม
มักเอือดอ่ะมีเอือดนี่
มักเอือดมักพริกค่ะทุกคนค่ะมักเผ็ดเด้อค่ะ
โอ้โห นี่ยังมีของต้อนของฝากจากแม่อ่ำนะคะ
อันนี้ ตัวนู่เนาะ ตัวนู่อ่ะตัวยัง
แม่นตัวนูแหง
ตัวนู่แห้ง
อ๋อ
อุ้ย
เข้ามา
ลุ
โอ้โห
โอ้โอ้ยุงกัดอุ้ยยุงกัด
มะขามแทบ
อ๋อเข้ามา
แห้งเจ็บท้องวันนี้เนาะซีมมึงก่อน
อืม ไอซิมนะ
เอ้ย มีเปลี่ยนก่อน
อืมมะขามหวานก่อน
แกะให้แม่มีเบื้องเดียวแกะ
โอเคเลยแล้วอาบน้ำออกมาแล้วฮะ
จะซีมแล้วนะคะทุกคนค่ะ
อาบน้ำออกมาแล้วนะอาบมาแล้วนะโอ้โหน้ำมาแล้ว
อืมหวานเนาะ
อืม อืมมาละมะขามแทบไม่เนี่ยแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
อืม อันนี้เป็นมะขามแพบโอ้กระแจกระแจห้อง
อืมแม่นแม่น
คลอกลงเลยจอย เอากระแจยังได้คือเอามาไล่ค่ะอืม
สองอัน กระจายยัง
อืม พี่งังมันไม่กระแจงวันนี้งัง กระแจห้องไอเดียว
เขาให้อยู่รถสองอันออกมาสองอัน
อืมเนาะนี่เขาก็ได้อุปกรณ์แล้วเนาะทุกคนเนาะ อืม
อ่ะ
ก็เอาเขากันมา
ใครอยากกินก็มากินทางนี้ได้นะคะ
ไอ้งอนเนี่ย เอามาเอากระแจมา
เอาออกอ่ะ
อืม ไป
ข้าวนำข้าวเนื้อ
นี่เนาะทุกคน ตอนนี้พี่ชายของเราก็เอือบเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้จะกินฝีมือพี่ชาย กินขี้มือบ่
ขี้มือ ขี้มือล้วนๆ
ไม่เห็นขี้มือล้วนๆ เอามือขั้นมาเอาเดือกัน
เอามือ
รู้ได้ที่กินยังค่ะ
เออ พวกเครื่องง่ายเนาะ น่าจะหอม <laughs> ไม่หอมก็ไม่หอมก็งึดแล้ว เครื่องจะว่าเต็มสาม <laughs> นี่เราจะใส่เตาเดี๋ยวนี้เนาะ เราจะใส่เตานี่ปิ้ง มื้อนี้ก็จะไม่มีตำมักหุงคือเก้าแล้วก็
ตำมะหุง
ปิ้ง ตำมักหุง <laughs> แล้วก็ปิ้งเป็ด
ตำมะหุง กะสิแก้ปลา
ตอนนี้พี่จะจากำลังจะทำ
ตำมะหุง
กำลังจะฟักมักฟักมักหุงนะคะ
ตำมะหุง
ตำมักหุง <laughs> คือภาษาเนี่ยตำมักหุง
ตำมะละกอ ตำมะละกอ
หมักละกอนั่นเองเนาะ
ตำ มะละกอมักละกอเขาคือปลาละพันลีนบ่ได้
มะละกอมะละกออย่าหันลิ้นจะอัด
นะฮะ ฝากก่อนด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะโดนดราม่า
ที่ให้คำพีสุพี่มืออีกเนาะคำพีว่าต่ำมาส่วนนี้แซ่บแซ่บอ่ะสันเด
เนาะไอพีเป็นเป็นเป็นพ่อครัวมือนี้นะว่าง่ายๆเนาะ
ไม่รู้ค่ะ ฟักเส้นน้อยว่างั้น มักฟักเส้นน้อยสิวะ
เอาซ้ำมาช่วยนะ เอาซ้ำมาช่วยนี่แซ่บอันนี้มันหุ่งอีแม่ฝากมาให้วะ
อืม
ไหนมาแล้วนะเห็นอันอีเห็นอัน อยู่ตีนคันไดคลิปมาช่วยมาเช้านี้
อีแม่ไปเอาสุมา
เอาเงินไม่แอดที่บอกหุ่งกรอบๆแบบนี้
แม่นวะ
อืมยังไม่ละโอ้ยแม่นละมื้อเช้าที่เฮาเฮายังท่วงตอนเฮากินข้าวเฮาถามว่าอีแม่ไปสิเด้อว่าสิ
อืม
บ่มีคนตอบ
เออมักมาหุงสุกอีแม่เอามาหุงดิบมา
มันบ่มีหุงสุก
เอามาหุงอยู่ฟักเหนือคือเห็นบักอะไร
ไม่เป็นไรแต่ว่ามันบ่ได้ข้ามไปเด้
อืม กระกอบคือกันวะอยู่ฟักเหนือ
อืมบ่กรอบคืออยู่เหือนเพิ่นก็อยู่เหือนเพิ่นแซ่บเฮาอยากเอามาตำตลอดกรอบมันกรอบดี
อืมเอามาเฮ็ดแนวไหม
มันบ่ทันสุกบ่ทันได้มากินมักสุกจักเทื่อ
เจนุชค่ะพิมพ์ให้เจนุช
นี่ค่ะ เจนุช
No อย่าเอาเข้ามาไว้ตอนนี้
เจนุช
เดี๋ยวเฮ้อ
ฟัก
เดี๋ยวให้จ่าจ่าฟักก่อนนะทุกคนแล้ว
จ๋าจ๋าว่าคือเป็นเซียวเพิ่นนะ
<laughs> พี่จ่านะคะ ฟักก่อนแล้วเฮากะสิมา ปิ้งเป็ดแล้วก็สิมากินข้าวพร้อมกันเนาะทุกคน นี่เนาะทั้งสองพี่น้องก็ร่วมมือร่วมใจกันทำอืม
ร่วมมือร่วมใจกันทำอาหารค่ะ
ส่วนเราก็นั่งดูนะคะ <laughs>
ฟู
เนาะเบิ่งแตะปิ้งแล้วเบิ่งเตามัน <laughs> ย่ามันจึงสุกไว้
เอเชน เล็กคี
เด้ เอาตัวเดียวตัวน้อยตัวใหญ่
ส เนาะ แม่อ่ำโทรมานะคะทุกคนนี่แม่อ่ำโทรมา <laughs> สบายดีไหมแม่
แม่ซองจะจ่าสลาว เปิดแฟลชดูก่อน
สบายดี สบายดี
ซองจะจ่าสลาวแม่
เงียบกรีดกรีดกรีด
ไม่หัวกูร้อน
เน็ตช้าค่ะเน็ตช้าค่ะ
คนเอาเลยงงนะคะ นี่
อืม
นั่งลมกันเนาะ โดยที่ยังไม่ได้กินข้าวแม่อำโทรมาเนาะแม่อำโทรมาถามว่าเป็นจังไดอยู่ดีมีแหงอยู่บ่
เพราะว่าอันอันนี้อันนั้นได้ขนาดว่ายังมามาบ่หมดเนาะยังน้องอยู่อยู่เหือนคนนึงไม่อำก็เงาล่ะ
แม่น แม่อำยังโทรมาตลอดแล้วเนาะแม่อำโทรมาเองนะทุกคนคิดฮอดแหงเนาะเพิ่นว่า
แต่ว่า
<laughs> อ่าทุกคนในที่สุดน้องบอมเฝ้าปิ้งก็สำเร็จนะคะ <laughs> เอาความจริงแล้วบ่ความจริงแล้วบ่
อย่าอย่าอย่า อย่า
<laughs> นี่เนาะปิ้งก็เสร็จแล้วเราก็เฮ็ดหยังกินได้ก็มื้อนี้ปิ้งเป็ดกับ
นำมา
นะ
นี่อันนี้เราเฮ็ดแกงซีนหมูป่าเนาะใส่กับผักกาด
ป้า แม่น ผักกาดขาว
กาดขาว
ส่วนพี่คัมพีก็กินตอนอยู่ทางโน้นนะคะ
แล้วก็ นี่นะทุกคนเนาะ
นี่
เราสิมีเมนูตำอีกเนาะ
ตำหุ่งอีกละ
ตำหุ่งอืมอาหารของมื้อนี้แล้วมีครัวหกวงอีกเนาะแต่ว่าให้เอิญนุชไปเฮ็ด
แม่น
ครัววงเดี๋ยวเรามาแจมกันโอเคเดี๋ยวสิให้คำพีแฮนตอนก็ <laughs> ให้คำพีแฮนตอนก็
<laughs> จึงค่อยตำบักหุ่ง
ตำหุ่ง
ไอ้เนี่ยเขา
นี่นะทุกคนป้าเป็นซี่นี่เอ้ยจ้ะบ่คาดฝัน
เอา
<laughs> ขันเอามังนาวส่วนนี้เฮงกว่านี้อีก
เธอจะ
ป้าเป็นซี่นี่เนาะ
น้ำหมดแต่ได้เอา
นี่เดี๋ยวเราก็สิมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะทุกคนมื้อนี้ก็สิมีมีปิ้งเป็ดแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็หยังคั่วผักคั่วผักบงเนาะเอาเอามาข้ามเพมาสิ
เอาเบียร์ให้เขาเลย
<laughs> แล้วก็แกงเนาะมื้อนี้เราสิมากินข้าวนำกันเนาะ มาเด้อทุกคน
แซ่บ
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเนาะ เดี๋ยวน้องบอมขอตัวกินข้าวก็เด้อเพราะว่าเฮาบ่มีขาตั้งกล้องเนาะจะบ่ได้ถ่ายปานใดเด้อเพราะว่าน้องบอมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวเฮาสิกินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวสิกินเพื่อเด้อ
มาเด้อทุกคนกินข้าวกันเด้อ
ป้าทุกคน <laughs> เหลือแต่ถ้วยเนาะ
เครื่องของ
กิน กินแบบว่าอันหยังก็บ่แซ่บนี่เนาะแต่ว่าเหลือแต่ถ้วย
อะไรก็มาแซ่บ
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยว
แซ่บว่ะ
อิ่มบอกอิ่มแล้วนะทุกคนเนาะอืมอิ่มอยู่วะอิ่มวะ <laughs> หิวนมอ่ะเนาะสำหรับคลิปนี้กสิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องจ้าจ๋าสาวลาวแล้วก็ช่องน้องแฟดบอมซูนบอมยูอีกเนาะ
บอมอยู่
<laughs> บอก เพื่อเป็นกำลังใจให้เอื้อยน้องของเราเฮ็ดคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอตัวไปก่อนเด้อบ๊ายบาย